สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซื้อแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นที่ซื้อตั๋ว 7:30 ปิด 5 โมง อันนี้เป็นสภาพด้านใน เดี๋ยวพาชมข้างใน อันนี้เป็นนักท่องเที่ยว ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นออฟฟิศด้วย เป็นห้องน้ำตรงนี้ด้วยโอเค ก่อนเข้าก็อาจจะน่าจะต้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เพราะ จะต้องเดินเข้าไปข้างใน ไม่แน่ใจว่าไกลแค่ไหนนะครับข้างในไม่แน่ใจว่ามีห้องน้ำไหม ก็แนะนำว่าให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เพชรพรอันนี้พาเด็กๆคุณย่ามาเที่ยว วันนี้ผมจะพามาชม ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันไป อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศ พิพิธภัณฑ์ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะ และด้านในก็จะ ประมาณนี้ครับ กว้างมากอันนี้เป็นปราสาทเก่า ดูข้างใน ทางเข้าด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวปราสาท อันนี้เป็นด้านซ้าย ด้านในแล้วก็ด้านในเดี๋ยวพาชมด้านนี้ก่อนนะ ตัวปราสาท อันนี้ก็ พลับพลาเปลื้องเครื่อง พลับพลาเปลื้องเครื่อง ข้อมูลก็ ประมาณนี้ อ๋อสวยงาม เป็นหินแท่งสี่เหลี่ยม คนสมัยก่อน น่าจะมีฝีมือ พอสมควร ด้านใน นะครับโอ้สวย เป็นการเอาหินก้อนใหญ่ๆมาเรียงกัน ครับมาเรียงกัน สวยมาก หลายๆชั้น เดี๋ยวพาชมด้านในของตัวปราสาท อันนี้คือโซน ส่วนของสะพานนาคราช เป็นบันไดทางขึ้นไปสู่ตัวปราสาท ด้านหน้าก็จะมี เหมือนสิงโต สิงโต แล้วก็มี พญานาค ทางเข้าสวยงาม นั่น สวยงามมาก อลังการ นี่เลย นี่เป็นทางเข้าครับ ประตู กำแพงซุ้มประตูกำแพงแก้วนะครับ ทางเข้าส่วนนี้อลังการงานสร้างมากๆ สวยงามสวยงาม โอ้โหเห็นแต่ละต้นเนี่ย สุดยอดมาก เห็นแต่ละต้นเนี่ย อลังการ ใหญ่ บิ๊กบึ้ม อ๋อมีคนถ่าย โอ้ด้านในก็มีอีกชั้นหนึ่ง นี่เลย ชาลาทางเดินชาลาทางเดิน อ๋อด้านในมีบ่อน้ำด้วย ข้างในนี่เป็นปราสาท สวยงามมาก สวยสวยสวย ปราสาทด้านในนี่สวยมาก นู่นเลย โอ้ในทางเข้าครับ โอ้โห เหมือนเราได้ย้อนยุคเข้าไปใน สมัยก่อน ก็จะมีโครงเหล็กที่ ค้ำยันไว้เพื่อป้องกัน โครงสร้างให้มันแน่นหนา นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ ห้ามปีน โอ้โห ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะ ลึกเข้าไป ก็จะเป็นปราสาทเล็กๆเล็กๆครับ กระจายกันอยู่ ด้านในก็จะมี พระพุทธรูป อยู่ตรงกลาง พระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง ด้านบน พระพุทธรูป ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกัน ส่วนนี้เรียกว่า อะไรปรางประธาน ปรางประธาน น่าจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางของ ปราสาท เป็นหินสมัยโบราณน่าจะเอามา จากเขา แล้วก็มาสกัดเป็นรูปทรง ลึกมากครับ โหใหญ่มากหลายโซนมากเลย ด้านนี้ด้านนอก ประมาณนี้ ความสูงก็ประมาณตึก3 ชั้น 4 ชั้น ครับสวย แต่อยู่ข้างใน เย็น อยู่ข้างในรู้สึกเย็น อันนี้เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเดินเข้าไปเรื่อย เดี๋ยวลองจะเดินเข้าไปตรงนี้ว่ามันจะสุดที่ไหน เข้าไปเรื่อยๆนะ โซนด้านในก็จะเป็น ลานเหมือนกับลานกิจกรรม อเนกประสงค์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับข้างในก็มีอีกส่วนหนึ่งทางโน้น แต่ก็น่าจะหมดแค่จุดนี้แหละ ประมาณนี้ ปราสาทหินพิมายครับ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับ ออกจากตัวเมืองมา ก็น่าจะประมาณ50 โลได้มั้ง ไม่ไกลนะครับ ก็พาชม เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันต่อว่าต่อไปจะพาไปชมที่ไหนกัน สวัสดีครับ